วันนี้ผมก็อยู่ที่ โคกหนองนาเขตสาทร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่เขาทำอะไรบ้างนะครับ บริเวณนี้ จะทำการ ขุดบ่อ อันนี้จะมีบ่อ อยู่บ่อหนึ่งในบริเวณพื้นที่โคกหนองนาเขตสาทร แล้วก็จะมี กระท่อมที่นั่งพักเล่น หนึ่งหลัง ในบ่อนี้ก็จะมี การเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ แต่ว่าอาจจะไม่เยอะมาก แล้วก็มีการปลูกผักบุ้ง ไว้รอบๆคันบ่อ มีตะไคร้ ซึ่งเป็น ผักที่เราสามารถจะเก็บไปใช้งานได้ เป็นผัก ในสวนครัว เป็นพืชผักสวนครัวเรา แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ จะมีซุ้ม ให้เป็นซุ้มไม้เลื้อย เป็นซุ้มของฟัก บริเวณนี้ เรามาดูซุ้มกัน เห็นไหมครับ ตรงนี้ทำเป็นซุ้มสำหรับ เป็นร่มเงา อันนี้จะมีฟัก ซึ่งลูกใหญ่แล้ว บริเวณข้างๆ จะมีการ ปลูกผักบุ้ง เป็นผักไฮโดร ปลูกในกล่องโฟมนะครับ อันนี้คือผักที่เราปลูกใส่กล่องโฟม ก็เริ่มโตแล้วสามารถที่จะเก็บไป รับประทานได้แล้ว อันนี้คือบริเวณ ข้างๆของซุ้ม ฟักของเรา เดี๋ยวเราเดินไปดูจุดอื่นกันมั่ง นี่นะครับ คือ กระท่อมที่ทำไว้นั่งพักผ่อน ใน สวนโคกหนองนาแห่งนี้ นี่ก็จะเป็นบ่อ ทำไว้เลี้ยงปลา ก็จะมี พืชน้ำอยู่หลายอย่าง น่าจะเป็นแหนแดง ก็รอบๆคันบ่อมีผักบุ้ง ถัดไปหน่อยก็จะเป็นเนิน ตรงนั้นก็จะมีต้นมะรุม ต้นไม้หลายอย่าง ที่ เราได้ปลูกไปในบริเวณนี้ อันนี้ก็จะ เป็นคลอง เล็กๆ ไม่ลึกมาก ข้างๆก็จะปลูกตะไคร้ทั้งสองฝั่ง สวยงาม อันนี้ก็คือการปรับใช้พื้นที่ในโคกหนองนาเขตสาทรบริเวณนี้ ด้านข้างอีกฝั่ง หนึ่งก็จะทำการปลูกแตง อันนี้คือแตงที่เราปลูกเป็นพืชระยะสั้น ปลูกพืชหมุนเวียน เรื่อยๆ พืชผักสวนครัวก็จะใช้เวลาปลูก แล้วก็อยู่ได้ไม่นานประมาณ 30-45 วันไม่เกิน 60 วันก็จะ ต้องเปลี่ยนเป็นพืชอย่างอื่น ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนในการใช้พื้นที่บริเวณนี้ ทำให้ดินเรามี อินทรีย์ พืชมากขึ้นทำให้การปลูกพืชง่ายขึ้น ด้านนี้ ก็จะเป็น คลองที่ขุดไว้ ปลูกตะไคร้กัน คันบ่อ กันดินสไลด์ลงไป นี่ก็คือบริเวณรอบ ขอบบ่อ ข้างๆทางเดินก็จะเป็นลงเป็นมิกเพื่อให้เดิน ได้ง่ายแล้วก็หญ้าไม่เกิด ขึ้น นี่คือรอบบริเวณ คันบ่อที่ เราได้ทำไว้ มีผักบุ้งส่วนมากเราจะ เน้นผักบุ้ง อีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งนี้ก็ ปลูก ฟักทองนะครับสลับกันไป นี่เรามาดูนี่ คือบ่อนี้น้ำจะน้อย แต่ว่าพืชผักได้ โตแล้วก็สวยงามแล้วเป็นผักบุ้งแล้วก็รอบคันบ่อจะเป็นตะไคร้ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันบ้าง มุมนี้ก็จะเป็น ปลูกถั่ว เราก็จะทำ ไม้ให้ถั่วเลื้อยขึ้นไป ตอนนี้ถั่วเรายังไม่โต ก็ ทำไม้เลื้อย ให้ถั่วได้เกาะ ไม้เลื้อยขึ้นไป พอถั่ว โตแล้วเราก็สามารถเก็บ ไป เป็น อาหารของเราได้ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งของกระท่อม ที่โคกหนองนาเขตสาทร อันนี้คือ ผักที่เราปลูกไว้ตรงนี้จะเป็นแตงแล้วก็รอบๆคันบ่อจะเป็นตะไคร้ ครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ใน แขวงยานนาวา เขตสาทร ถ้าเป็นซอยก็อยู่ที่ ถนนจันทร์ ซอย 34/1 นะครับ ตรงนี้ เป็นพื้นที่กลางใจเมือง แต่ว่าก็สามารถที่จะ ทำเป็น เกษตรเล็กๆ ปลูกพืชหลายๆอย่างรวมกัน เพื่อว่าให้เป็นที่พักผ่อน สำหรับ ผู้ที่แวะเวียนเข้ามาบริเวณนี้ได้ นะครับ ตรงนี้ต่อไปก็จะเปิดให้เป็นที่เข้ามาใช้พื้นที่ร่วมกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม